สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม ITS ว่าคืออะไร ให้เข้าใจกันได้แบบง่ายๆ สบายๆ นะครับ สไตล์โค้ชเซน ก่อนอื่นเลยขอแนะนำนะครับ ผู้ก่อตั้งก็คือคุณสรวัตรไพศาลสรวัตรหรือบอสเคน ที่เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทท็อปอัพทูริสจำกัด ได้เปิดดำเนินธุรกิจมาแล้วถึง แปด ปีเต็มนะครับ แล้วท่านยังมีประสบการณ์การทำธุรกิจเครือข่ายมากถึง สามสิบ ปี ได้สั่งสมประสบการณ์ทั้งหมด คิดค้นและออกแบบระบบอัจฉริยะ ITS ที่จะเข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนทั้งในปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับ ในปัจจุบันนี้ไม่มีใครแล้วใช่ไหมครับที่จะไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือ และเมื่อทุกคนใช้จะดีกว่าไหม ถ้าคุณได้จ่ายค่าโทรค่าอินเทอร์เน็ตในราคาที่ถูกลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณยังเอามาทำเป็นธุรกิจสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านให้คุณแบบถูกกฎหมาย แล้วในปัจจุบันคุณจ่ายค่าโทรค่าอินเทอร์เน็ตกันอยู่ที่เดือนเท่าไหร่ครับ ถ้าให้เลือกได้ก็อยากจะจ่ายในราคาที่ถูกกันจริงไหมครับ งั้นเรามาค้นหาวิธีการใช้โทรศัพท์มือถือในราคาที่ประหยัดและทำเงินให้พวกเราได้ด้วยดีกว่าไหมครับ ทางบริษัทได้จับมือเป็น partner กับทาง True Move โดยที่ทาง True นะครับ มองเห็นถึงศักยภาพของบริษัทได้ให้โปรเน็ตราคาคุ้มค่าสุดประหยัดนะครับ เอามาให้เราทำการตลาดขยายฐานลูกค้า โดยที่โปรโมชั่นเน็ตให้ความเร็วมาที่ สี่ เมกะบิต ใช้ได้ไม่อั้น ไม่ลด speed และยังโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ โดยโปรโมชั่นนี้นะ จะมีให้กับสมาชิกของระบบ ITS เท่านั้น ดังนั้นนะครับ ทุกท่านจะต้องทำการสมัครสมาชิกกับแพลตฟอร์ม ITS ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วท่านก็จะสามารถเปิดทั้งโปรรายเดือน แล้วก็โปรรายปีได้นะครับ และเมื่อทางบริษัทและทาง True ได้เข้ามาเป็น partner กันนะครับ เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการใช้งานของสมาชิก ทางบริษัทได้ทำการเช็คคลื่นสัญญาณความถี่ทั้ง สาม เครือข่ายยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยนะครับ และเอามาเปรียบเทียบกันว่า True ดีจริงไหม True ดีที่สุดหรือเปล่านะครับ เราก็ได้รับคำตอบมาตามนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เอ ไอ เอส ได้คะแนนอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน และ True Move ห้าหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คะแนน และ ดี แท็ก สี่หมื่นสี่พันหกร้อย คะแนนนะครับ ก็เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าทาง True เป็นคลื่นสัญญาณที่ดีที่สุดในประเทศไทยและเอเชียแปซิฟิกนะครับ ก็เป็นที่มั่นใจให้กับสมาชิกทุกคน ก็ สมาชิกนะครับที่ได้ใช้ไปแล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์เยอะแยะมากมาย อ่าไม่ว่าจะเป็นการใช้เน็ตที่เร็วแรงนะครับ แล้วก็ไม่อั้น แล้วก็ไม่ลด speed และยังโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ เป็นที่ประทับใจมากๆสำหรับสมาชิก ITS ทุกคน และนี่ก็เป็นรางวัลการันตีนะครับ ที่ True ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งตัวจริง เร็วแรง การันตีด้วยรางวัลจาก สาม สถาบันของมาตรฐานโลกนะครับ โดยที่รางวัลที่หนึ่ง ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ยอดนิยมนะครับ และรางวัลที่สอง ผู้ให้บริการ สี่จี ยอดเยี่ยมแห่งปีในเอเชียแปซิฟิก และรางวัลที่สามนะครับ เครือข่าย สี่จี ที่ดีที่สุดในประเทศไทยถึง สี่ ปีซ้อน เรียกง่ายๆว่าเราใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับ มั่นใจได้เลย เมื่อบริษัทที่เติบโตมาถึง แปด ปี จับมือกับเครือข่ายสัญญาณที่ดีที่สุดในประเทศนะครับ และเอามาทำการตลาดแบบเครือข่าย จ่ายผลตอบแทนให้กับสมาชิก เรียกง่ายๆว่ามั่นคงยืนยาวนะครับ อยู่ในเทรนด์ทุกยุคทุกสมัย เพราะว่าไม่มีใครมีโครงการจะเลิกใช้โทรศัพท์มือถือจริงไหมครับ เรียกง่ายๆว่าเราอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับ รวยเป็นรวย และนี่ก็คือโปรโมชั่นโปรเป็นต่อนะครับ ที่ได้รับเน็ตความเร็ว สี่ เมกะบิต ใช้ได้ไม่อั้น ไม่ลด speed และโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ทั้งหมดนี้จ่ายค่าบริการรายเดือนเพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ รวมแวตรวมภาษีเรียบร้อย ไม่มีการเก็บเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรียกง่ายๆว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มจริงๆนะ เปรียบเทียบได้เลย เปรียบเทียบกับที่ทุกคนจ่ายในปัจจุบันนี้ ทุกคนก็เห็นภาพเลยนะครับ เห็นภาพเลย ทุกคนคิดได้เองแน่นอน และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากจะมานั่งจ่ายค่าบริการรายเดือนให้มันหงุดหงิดหัวใจนะครับ เอาโปรคุ้มๆไปเลยนะครับ เหมาจ่ายรายปี สองพันกับเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ โปรนี้เรียกว่าโปร วี ไอ พี นะครับ ข้อแตกต่างของโปรโมชั่นนี้ก็คือคุณเหมาจ่ายครั้งเดียวนะ อ่า คุณเหมาจ่ายครั้งเดียว คุณใช้ไปเลยทั้งปี ไม่ต้องมีบวกเพิ่ม ไม่ต้องมากังวลจ่ายรายเดือน เอ่อ ไม่ต้องกลัวว่าเน็ตจะหมด โทรจะเกิน คุณจ่ายครั้งเดียว คุณใช้ไปเลยครับ คุณใช้ไปเลยทั้งปี โอเคไหมนะครับ โปรนี้โปร วี ไอ พี เน็ตความเร็วนะครับ สี่ เมกะบิต ไม่อั้น ไม่ลด speed โทรฟรีทุกเครือข่าย สุดยอดเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือแพลตฟอร์ม ITS Technology นะครับ หรือย่อมาจาก Intelligent Top Up System นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้สร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ที่จะมาเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือให้กลายเป็นเครื่องมือสร้างรายได้นะครับ และแพลตฟอร์ม ITS Technology นะครับ ได้รับใบอนุญาตขายตรงจากสคบ ให้สามารถขายซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จนะครับ หรือแอปพลิเคชัน ITS ได้แบบถูกต้องตามกฎหมาย เรียกง่ายๆว่าเราอะที่เป็น user นะครับ ที่เป็นสมาชิกเนี่ย สามารถขยายฐานลูกค้าไปได้ทั่วโลกนะครับ ทั้งประเทศทั้งโลกเลยนะ โดยผ่านแค่แอปพลิเคชันนะครับ หรือระบบ ITS เป็นเหมือนเอ่อเจ้าของแพลตฟอร์มเลยนะครับเอ่อเหมือนพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กที่ร่ำรวยจากการที่ให้คนเข้ามาใช้แพลตฟอร์ม Facebook นะครับ หรือบิลเกตร่ำรวยจากการขายลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ Microsoft ถูกไหมอ่า Microsoft Windows นะครับ เราอยู่ในเทรนธุรกิจของมหาเศรษฐีอันดับโลกเลย เราจ่ายค่าลิขสิทธิ์นะครับ เพียงแค่หลักหลักพันหลักหมื่นนะแต่เก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตนะครับ แล้วถูกกฎหมายคือข้อนี้ขอขยี้เลยว่า อะไรที่มันถูกกฎหมาย หมายความว่าไงครับ มันยั่งยืนจริงไหมอ่า มันอยู่กับเรานานจริงไหมเออ เราเติบโตไม่ต้องเริ่มใหม่บ่อยๆนะครับทำแล้วรวยแล้วรวยมั่นคงรวยถาวรไปเลย นี่นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างแพลตฟอร์มของ Mark Zuckerberg นะครับ ที่ทำ Facebook ขึ้นมาแล้วก็ให้ประชาชนทั่วโลกเข้าไปดาวน์โหลดใช้งานนะครับ จนทำให้ทุกวันนี้เขาเป็นเศรษฐีที่ติดอันดับโลกนะครับ นี่นะครับบิลเกตนะครับ เจ้าพ่อ Microsoft Windows นะครับ ตรงนี้ทำให้เขาร่ำรวย แค่มีคนโหลดโหลด Windows นะครับ จ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้บิลเกตนะครับ เขาก็รวยขึ้นรวยขึ้นรวยเป็นวินาทีเลยนะครับอ่าเราก็เหมือนกันนะ เรานะครับ เมื่อเราได้ซื้อลิขสิทธิ์แพลตฟอร์ม ITS เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถขยายฐานลูกค้าไปได้ เติบโตไปได้ทั้งประเทศและทั่วโลกแบบถูกกฎหมายนะครับ อันนี้ก็คือท่านประธานได้ทำไว้ให้เราครบพร้อมหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบการตลาดนะครับ การ present แม้กระทั่งบริษัทที่มีมูลค่าถึง สามร้อย ล้านบาทนะครับ ท่านก็ทำไว้ให้เราเรียบร้อยให้สมาชิกนะครับ เข้ามาเก็บเกี่ยวทรัพยากรได้แบบยั่งยืนนะครับ แบบมั่นคงมั่นใจแล้วก็ใช้ระบบแบบครอบครัวนะครับ ตรงนี้ แล้ววิธีการสร้างรายได้และขยายตลาดนะครับ จะมีด้วยกันอยู่สาม สามแบบนะครับ เริ่มต้นก็คือเราจะต้องทำการสมัครสมาชิกนะครับ ให้เรียบร้อยก่อน โดยที่มีแพ็กเกจให้เลือกตั้งแต่ไซส์ S M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะครับ เมื่อเราทำการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะสามารถขยายตลาดในทุกประเทศที่เปิดทำการได้เลยนะครับ เรียกง่ายๆว่าครอบคลุมทั้งประเทศและทั่วโลกได้แบบ ได้แบบ unlimited เลยนะครับ เหมือนเน็ตที่เราได้ใช้เลย แล้วก็จะมีสิทธิ์ในการรับรายได้ทั้งหมดถึง สาม ช่องทางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่า นี่นะครับ โบนัส สาม ช่องทางนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ อ่า โบนัสแนะนำลิขสิทธิ์นะครับ รับถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตาม package size ก็คือจะมีในคลิปในการที่จะขยี้นะครับ โบนัส สาม ช่องทางที่เราจะได้รับกับแพลตฟอร์ม ITS นะครับ ก็สามารถกดดูได้ในคลิปถัดไปได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็โบนัสบริหารทีมนะครับ ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว โบนัสนะครับ ข้อนี้ทำเป็น binary นะครับ แล้วเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้นที่ได้ใช้แผน binary แบบถูกต้องตามกฎหมาย เรียกง่ายๆว่ารวยเป็นรวยจริงๆ รวยแบบ passive นะครับ เราทำไปถึงจุดหนึ่งเราหยุดเรายังมีรายได้นะครับ และโบนัสข้อที่สามนะครับ เกิดจากการเติมเงินมือถือ ไม่ว่าจะเป็นชำระแพ็กเกจโปรมือถือ เอ่อ ซื้อสินค้าและบริการในระบบนะครับ หรือว่าจะเป็น เอ่อ การใช้ใช้จ่ายในระบบนะครับ ตรงนี้นะจะคำนวณเป็นผังแบบ Unit Level นะครับ จ่ายลึกถึง แปด ชั้นเลยทีเดียวนะครับ โบนัสทั้งโบนัสทั้งหมดนี้นะครับ จ่ายสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดเลย และนี่นะครับก็คือแพ็กเกจ License ITS นะครับ หรือว่าแพ็กเกจลิขสิทธิ์นั่นเอง ที่เราสามารถซื้อครั้งเดียวนะครับ แต่ใช้ได้ตลอดชีพ โอเคไหมนะครับ หลายคนถามเข้ามาตรงนี้นะครับ จะขอตอบให้เคลียร์เลย แพ็กเกจ S นะครับ ครั้งแรกที่เราจ่ายนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาท สิ่งที่เราจะได้รับก็คือ หนึ่ง พอร์ตนะครับ หนึ่ง พอร์ตตรงนี้สามารถรับรายได้รายวันนะครับ เฉพาะรายได้ข้อที่สองนะครับ อยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อวัน สูงสุด หนึ่งแสนห้าหมื่น หมื่น บาทต่อเดือนนะครับ โดยที่ขอทำความเข้าใจให้กับทุกคนนะครับ ว่าหลายคนถามว่า สองร้อยสิบสาม บาทคืออะไรนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเหมือนกับการที่วันนี้เราซื้อลิขสิทธิ์ระบบแล้วเนี่ย หนึ่งครั้งถูกไหมครับ และเราทำเงินได้เนี่ยหลักแสนหลักล้านต่อเดือน และเป็นเพียงแค่จ่ายค่าเช่าระบบนะครับ หรือค่า รักษาโบนัสคะแนนของเราเนี่ย เพื่อที่เราจะเก็บรายได้เดือนละแสนเดือนละล้านถูกไหมครับ เราถ้าเราเห็นโอกาสทางธุรกิจเราก็จ่ายทุกเดือนไป สองร้อยสิบสาม บาท สองร้อยสิบสาม บาทนะครับ แต่ บริษัทไม่ได้บังคับนะครับ ว่าเราจะต้องจ่าย มันอยู่ที่ มันอยู่ที่ตัวเรานะครับ เห็นอะไรในธุรกิจนี้ ถ้าคุณเห็นโอกาสในการทำเงิน คุณก็โฟกัสไปที่การทำเงินนะครับ แล้วคุณก็แค่จ่ายทุกเดือนเดือนละ สองร้อยสิบสาม บาท สิบสาม บาท ไม่จ่ายได้ไหม ได้ ไม่จ่ายก็ไม่ต้อง ไม่ต้องทำเงินครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องสร้างรายได้ ก็แค่ แค่ใช้โปรอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว โอเคไหม แค่ แค่ได้ ได้ลดค่าโทร ค่าเน็ตอย่างเดียว ถูกไหมครับ คุณก็ไม่ต้องทำเงินอะไร แต่ถ้าวันไหนนึก นึก นึกขึ้นได้มาก็จ่ายไปเลยทุกเดือนนะครับ สองร้อยสิบสาม บาท สองร้อยสิบสาม บาท แล้วคุณก็ไปโฟกัสว่าคุณอ่ะจะสามารถทำเงินได้ สูงสุดวันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน หรือ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ อืม โอเค แล้วก็ package size นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ แพ็กเกจ ก็จะมีตั้งแต่ S ครั้งแรก หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาท ได้รับ หนึ่ง พอร์ต สร้างรายได้ ห้าพัน บาทต่อวัน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็แพ็กเกจ M จ่ายครั้งแรก สามพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บาท ได้รับ สาม พอร์ตนะครับ อ่า สร้างรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ แล้วแพ็กเกจ L ครั้งแรก เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท อ่า รับ เจ็ด พอร์ตนะครับ สร้างรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวันนะครับ อ่า หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทต่อเดือน และแพ็กเกจ วี ไอ พี นะครับ ก็คือ เอ็กซ์ แอล เราจ่ายเพียงครั้งแรกครั้งเดียว เก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาท คุณจะได้รับถึง สิบห้า พอร์ตนะครับ ที่คุณจะสามารถสร้างรายได้ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน ย้ำนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน และ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน ทำไมต้องย้ำนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าแพลตฟอร์มนี้เป็นธุรกิจระยะยาวนะครับ และการทำธุรกิจจริงๆน่ะ เราจะต้องมองให้เห็นอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนครั้งแรกของคุณหนึ่งครั้งเนี่ย มันหมายถึงอนาคตที่คุณจะได้รับกับผลลัพธ์ที่คุณเลือกนึกออกไหม ดังนั้นสิ่งที่คุณเลือกมันก็ต้องดีที่สุดสำหรับตัวคุณนะครับ แต่ไม่มีใครไปบังคับคุณ ขอแค่คุณเข้าใจนะครับ เรียนรู้ลงมือทำ ทุกคนประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ติดดาวได้เลยนะครับ เราไม่หวง โอเคไหม เอาไปใช้ได้เลยนะครับ